เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คลั่งรักกันมากๆนะคะ ระหว่างสาวเบส รวณีคำสิงห์และก็ตงตงกฤษกร โดยพวกเรานะคะจะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะมีข่าวลือว่าเลิกเงียบ แต่ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ทั้งคู่ได้ออกรายการร้องข้ามกำแพง เป็นนักร้องร้องคู่ พบกับนักร้องหลังกำแพงก็คือไบรท์นรภัทรท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็น ชมความน่ารักของพวกเขาเป็นจำนวนมากนะคะ แต่ก็พบว่ามีแฟนคลับบางส่วนคอมเมนต์ติเตียงสาวเบสนะคะ โดยเขาบอกว่า เบสเป็นผู้หญิงที่สวยนะ ถ้าอยู่เฉยๆฮะ บางครั้งทำตัวเยอะเล่นเยอะไปจนมันดูล้นฮะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไป เกินงาม